สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yiewvy Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมากันในหัวข้อของการใส่รีเทนเนอร์จ้า ก็ใส่มาจะปีนึงแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้มาทำคลิปพูดคุยกับทุกคนเลยนะคะ ก็เราจะมารวบรวมคำถามที่แบบเฮ้ยยอดฮิตเกี่ยวกับการใส่รีเทนเนอร์นะคะ ว่าเจออะไรบ้างแล้วก็เฮ้ยพูดไม่ชัดจริงไหมหรือว่ามีวิธีการดูแลรักษาความสะอาดยังไงนะคะ ก็พร้อมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกริ่งกิ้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 งให้ยิวด้วยนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ มาถึงข้อแรกนะคะ เรามาเล่าประสบการณ์แบบเกริ่นๆให้ฟังกันก่อนนะคะ ทุกคนก็อันดับแรกใช่ไหมหลังเราถอดเหล็ก คุณหมอจะให้เราพิมพ์ฟันนะคะ หลังจากพิมพ์ฟันเนี่ยรอประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ เราก็จะได้รีเทนเนอร์ของเรามานะคะ ซึ่งรีเทนเนอร์พอได้มาเนี่ยไม่ใช่ว่าใส่ได้เลยนะคะ ทุกคนคุณหมอเนี่ยจะทำการใส่ให้เราแล้วก็ดูว่าเฮ้ยมีตรงไหนที่มันเกินไหมกดเหงือกเราไหมคุณหมอจะกรอออกให้นะคะ เพื่อให้มันพอดีกับปากเรามากที่สุด แล้วก็เพื่อที่จะให้น้องนะคะ สามารถคงสภาพฟันของเราไว้ได้ ซึ่ง ของยิวค่ะทุกคน มันไม่ได้แบบพอทำมาปุ๊บใส่ได้เลยนะคะ ก็คือว่าเนี่ยแก้ประมาณสองรอบนะคะ แล้วก็กรออีกไม่รู้กี่รอบทุกคน เพราะว่าพอใส่แล้วว่ามันกดเหงือกนะคะ จนแบบได้อันนี้นะคะ เป็นชิ้นเต็มๆมาเนาะ ก็นี่นะคะ ใส่มาจนถึงทุกวันนี้เนาะ ก็นะจ๊ะสำหรับคนที่คิดว่า เออ ใช่เลยสำหรับคนที่คิดว่าจะไปทำรีเทนเนอร์แบบที่มันไม่ใช่ของหมอนะคะ ยิวแนะนำว่าอย่านะคะ ทุกคนคือพอเราเคยได้ยินมาว่าพอรีเทนเนอร์อะพอมันไม่ใช่แบบคนที่ใส่เหล็กอะแบบจัดฟันก่อนมาแล้วแบบมาใส่มันจะอันตรายอะพอเราได้มาเจอกับตัวเองรู้สึกเลยว่ารีเทนเนอร์มันเป็นสิ่งที่พอดีกับฟันเรามากจริงๆ แล้วก็มีผลกระทบกับฟันเรามากจริงๆทุกคนยิวอะเคยไม่ใส่รีเทนเนอร์ประมาณสองคืนมั้งพอใส่ทีหนึ่งอะคือมันชาไปหมดเลยทุกคนมันชาแบบคือมันแน่นแล้วมันรัดปากเรามากอะคือรู้เลยว่าฟันเรามันขยคือมันขยายหลังจากที่แบบเราไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์ซึ่งการใส่รีเทนเนอร์นะคะ ถือเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับคนจัดฟันก็ใครที่ถอดรีเทนเนอร์บ่อยๆนะคะ ก็แนะนำให้ใส่ดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะเหมือนเพื่อนยิวนะคะ ที่ต้องกลับไปจัดฟันหลายคนเลยนะทุกคนมาถึงหัวข้อของการทำความสะอาดรีเทนเนอร์นะคะ ทุกคน เชื่อว่าคนใส่รีเทนเนอร์ทุกคนนะคะ จะต้องทำความสะอาดรีเทนเนอร์ของตัวเอง เพราะว่ามีคราบหินปูนเกาะนะคะ ทุกคนรีเทนเนอร์ของเราไม่ใช่ว่าเฮ้ยถอดปุ๊บเก็บใส่กล่องแล้วจะใช้ได้เลยนะคะ ไม่ใช่นะทุกคนมันมีสิ่งสกปรกนะคะยิวอะเคยไป search มานะคะ เขาบอกว่าไม่ให้ใช้แปรงสีฟันในการทำความสะอาดรีเทนเนอร์เพราะว่าจะทำให้รีเทนเนอร์ของเรานะคะ เป็นรอยแล้วก็จะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อแบคทีเรีย แต่ว่าคือด้วยความที่เราอะใช้ทุกวันทุกคนจะแบบมานั่งใช้ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอันนี้ก็คือยิวก็ใช้นะทุกคน แต่ว่าไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้น เพราะว่าถ้าใช้ทุกวันมันก็เปลืองอยู่อะทุกคน ยิวก็เลยจะเปลี่ยนเป็นการใช้แปรงสีฟันนะคะ กับยาสีฟัน หรือไม่ก็แบบบางทีก็เป็นแปรงเพียวๆนะคะ ปัดลงไปที่บริเวณรีเทนเนอร์ของเรานะคะ ตามซอกแบบที่มันเป็นซอกฟันของเรานะคะ จะช่วยทำความสะอาดได้มากขึ้น แล้วก็ การเก็บรักษารีเทนเนอร์นะคะ ทุกคนควรจะเก็บไว้ในกล่องแบบนี้นะ เพราะว่ารีเทนเนอร์เป็นสิ่งที่บอบบางมากทุกคนเห็นมันแบบช่วยคงสภาพฟันของเราแบบนี้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะมันบอบบางมากนะทุกคนมันแตกง่ายมากๆ เราควรจะใส่กล่องแบบนี้นะคะ ไม่ควรใส่ทิชชู่ หรือว่าแบบถอดแล้วเก็บใส่กล่องตามที่เราไปกินข้าวนะคะ มาถึงคำถามยอดฮิตนะคะ ว่ายิวจัดฟันที่ไหนแล้วก็ทำรีเทนเนอร์ที่ไหนนะคะ ก็จัดฟันกับทำรีเทนเนอร์นี่ก็เป็นที่เดียวกันนะคะ ทุกคนยิวทำที่คลินิกทันตกรรมปากน้ำที่โลตัสศรีนครินทร์นะคะ ซึ่งก็คุณหมออ่ะบอกได้เลยว่าคุณหมอเก่งมากทุกคนยิวมีปัญหาฟันจะหนักมากคือมันข้างล่างเกนะคะ แล้วข้างบนก็เงเนาะเออนั่นแหละคือเยอะทุกคนตอนแรกหมอยังบอกเลยว่าแบบฟันยิวมีปัญหาเยอะนะคะ แต่คุณหมอใช้เวลาจัดฟันยิวเพียงแค่ ปีครึ่งใช่ใช้เวลาจัดฟันเพียงแค่ปีครึ่งเท่านั้นนะคะแล้วก็ใส่รีเทนเนอร์แบบไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ใส่แบบปกติได้คือคุณหมอเก่งมากทุกคนคำถามต่อมานะคะรีเทนเนอร์ใส่นานแค่ไหน บอกได้เลยนะคะว่าคนที่จะจัดฟันอ่ะควรจะทำใจไว้ก่อนเลยนะ เพราะว่ารีเทนเนอร์นะคะเราต้องใส่ตลอดชีวิตนะคะ ทุกคนคือรีเทนเนอร์เปรียบเสมือนเฝือกอ่อนใช่ไหมแล้วก็ช่วงแรกๆนะคะ คุณหมอบอกว่าให้ใส่ไปประมาณปีสองปีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นให้ใส่แค่ตอนนอนก็ได้เนาะแต่ว่าจากประสบการณ์จริงนะคะ ของยูเนี่ยแรกๆอ่ะยูใส่ประมาณสี่เดือนนะคะ ที่ใส่ตลอดเวลาแบบถอดแค่ตอนกินข้าวเนาะตอนนอนอะไรอย่างก็ใส่ตอนแบบใช้ชีวิตอย่างก็ใส่นะคะ ทุกคนแต่ว่าพอช่วงหลังๆอ่ะรู้สึกว่ามันรู้สึกว่ามันลำบากกับชีวิตนิดนึงนะคะยูก็เลยใส่แค่ตอนนอน ตอนนอนอ่ะยูก็จะใส่ก่อนนอนใช่ไหมแล้วตื่นเช้ามาก็ถอดแล้วก็ล้างทำความสะอาดเก็บใส่กล่องแล้วก็ไว้ที่บ้านนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยเป็นคนขี้ลืมนะคะ ก็กลัวจะหายเนาะก็ไว้ที่บ้านดีกว่านะคะ ใส่แค่ตอนนอนพอ เป็นคำถามที่ไม่ค่อยพบ แต่ว่าอยากมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าตอนถอดเหล็กรู้สึกยังไงบอกได้เลยนะคะ ว่าตอนถอดเหล็กอะรู้สึกโล่งมากทุกคน พอมันถอดออกไปปุ๊บอะฟันเราอะจะดูโล่งจะดูเคลียร์จะดูแบบ คือมันไม่ชินเลยอะมันจะแบบรู้สึกปกติอะเราจะแบบติดเหล็กใช่ไหม มันก็จะเอ๊ะ อยู่อย่างเงี้ยทุกคนแต่ว่าพอยูถอดเหล็กแล้วนะคะ รู้สึกว่าปัญหานั้นอะมันหายไปเลย ตอนแรกเราก็รู้สึกว่ายูไม่อยากถอดเหล็กเลย เพราะว่าใส่เหล็กแล้วมันดูสวยมันดูแบบ เออมันดูมันคือไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าเออมันดูดีมันดูแบบ เฮ้ยเวลายิ้มออกมาก็แบบจัดฟันอยู่อะไรอย่างงี้ แต่ว่าตอนแรกจะใส่รีเทนเนอร์ก็อยากใส่เหมือนกันนะแต่ตอนนี้ก็รู้สึกไม่อยากใส่แล้วนะคะ เพราะว่ามันรู้สึกเหมือนเราอมอะไรตลอดเวลาทุกคนซึ่งมันแบบมันก็รำคาญนิดนึงเนาะแต่ว่าถามว่าถอดเหล็กอะรู้สึกรู้สึกดีไหมบอกเลยรู้สึกดีมากทุกคน ยิวรู้สึกว่ายิวชอบฟันที่มันเคลียร์มากกว่านะคะ เป็นฟันจริงของเราเนาะเวลายิ้มอะไรอย่างงี้นะคะ และที่สำคัญก็คือการรักษาความสะอาดนะคะ ทุกคนต้องรักษาความสะอาดให้ดีเนาะเรื่องหินปงหินปูนที่รีเทนเนอร์อะไรอย่างงี้นะคะ ก็ควรจะดูแลดีๆเนาะต่อมานะคะ ใส่รีเทนเนอร์สีไหนสวย สียอดฮิตที่ยูตอนแรกอะขัดใจไม่ใช่ขัดใจสิ บอกว่าตัดสินใจยากดีกว่า เพราะว่าตอนแรกอะลังเลอยู่ว่าจะใส่สีแดง สีน้ำเงินที่ใส่อยู่ตอนนี้ หรือว่าจะใส่เป็นสีลวดสีใสอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ไปถามถามเพื่อนหรือว่าถามพี่ที่แบบเขาเคยใส่มานะคะ หรือว่าดูรีวิว YouTube นี่แหละ ก็ไปเจอมานะคะว่า เออเวลาคนที่ใส่สีใสอะแบบใส่สีลวดแล้วแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นท่อท่อใสๆใส่ทับอะทุกคนเขาเกิดปัญหาว่ามันทำมันทำให้เหลืองแบบใส่ไปนานๆแล้วมันจะเหลืองยูก็เลยคิดว่าเฮ้ยรีเทนเนอร์แบบถ้ามันเหลืองอะยูต้องขาดความมั่นใจมากแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยยูก็เลยคิดว่าโอเคงั้นก็ตัดนั้นออกไปนะคะเป็นสีที่รองลงมาที่อยากได้ก็คือสีน้ำเงินนะคะและเขาบอกว่าสีน้ำเงินอะใส่แล้วฟันขาวนี่ก็ไม่รู้ว่าขาวจริงไหมแต่จากแบบที่ใส่มานะคะก็รู้สึกว่าโอเคเลยแล้วแบบเราเป็นคนที่ชอบใส่สีน้ำเงินตรงฟันอยู่แล้วไงพอตอนใส่เหล็กอะยูก็ใส่สีน้ำเงินเป็นส่วนใหญ่นะคะซึ่งมันเข้ากับยูและยูก็ชอบมากๆนะก็เนี่ย คือสีน้ำเงินอะมันเป็นสีที่คนส่วนใหญ่ใส่กันอยู่แล้วน้ำเงินแดงลวดอ้อแล้วก็สีชมพูอ่อนม่วงอ่อนอะไรเงี้ยเห็นบ่อยมากก็สวยนะคะทุกคนก็ลองดูเนาะหรือแบบลองปรึกษาคุณหมอก็ได้พวกแบบตามคลินิกทำฟันนะคะหรือก่อนเราจะใส่รีเนี่ยเขาจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นโมเดลให้ดูอยู่แล้วนะคะเราก็แบบลองมาเทียบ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 ดูนะคะว่าสีไหนเหมาะกับเราเนาะก็ คำถามนี้ต้องเอาไว้คำถามสุดท้ายนะคะก็คือใส่รีแล้วน้ำลายยืดไหมพูดชัดไหมก็จากที่ทุกคนดูนะคะยูพูดมาตลอดคลิปก็ลองดูนะว่ามันชัดไหมแล้วก็ <laughs> คือบางทีอะเราก็ลิ้นพันกันนะเพราะว่ารู้สึกว่ามัน เวลาเราพูดอะเราต้องพูดให้อ้าปากกว้างขึ้น <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวหรือเปล่าแต่ว่ารู้สึกว่ามันต้องอ้าปากกว้างขึ้นแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะต้องพยายามพูดมากขึ้น แบบแรกๆนะคะแต่ว่าหลังๆก็มีความแบบมั่นใจมากขึ้นแล้วก็พูดคล่องมากขึ้นนะคะเพื่อนยูบอกแรกๆเลยว่าคือยูอะแรกๆอะใส่แล้วแบบมันพูดไม่ชัดใช่ไหมยูก็ถอดแล้วก็พูดอะไรเงี้ยแต่เพื่อนบอกว่าไม่ได้ต้องแบบหัดใส่แล้วก็พูดนะคะแบบมันแล้วมันจะชินไปเองยูก็ตอนแรกก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่แต่พอแบบใส่ไปใส่มานะคะแล้วก็ลองพูดดูก็เออ ใช่จริงๆทุกคนมันต้องหัดพูดมันต้องแบบใส่แล้วก็ลองพูดนะคะมันทำให้เราพูดชัดขึ้นนะคะแล้วก็น้ำลายยืดไหมจะยืดเวลาถอดค่ะทุกคนนี่นะอ่ะถอดให้ดู เวลาถอดอ่ะก็ต้องแบบ นิดนึงนะคะทุกคน อ้าว แล้วรีเทนเนอร์ยูไม่เหมือนรีเทนเนอร์คนอื่นทุกคนอะที่ข้างบนอะอาจจะแบบเออปกติใช่ไหมแต่ว่าดูข้างล่างนะคะมันมาแค่นี้ทุกคนตอนแรกอะยูได้ทำแบบปกตินะคะแต่ว่าคุณหมอบอกว่าอันเนี้ยเหมาะกับเรามากกว่าเพราะว่าตอนคุณหมอเขาลองใส่ให้เราอะเราลองใส่ด้านล่างนะคะแล้วมันไม่พอดีแบบคือมันกรอยังไงมันก็ไม่พอดีทุกคนหมอเขาเลยทำแบบนี้ให้นะคะก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะมีประสิทธิภาพในการคงสภาพฟันเหมือนกันนะคะนี่นะอันนี้เป็นรีของยูนะคะยูทำเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นน้ำเงินเหมือนกันแล้วก็ใส่เป็น glitter นะคะซึ่งแบบชอบมากสวยมากนะคะ มาถึงวิธีการใส่แล้วก็วิธีการถอดรีเทนเนอร์นะคะทุกคนอะเรามาดูวิธีการใส่กันบ้างนะคะก็นี่นะยูจะจับสองข้างอย่างนี้นะคะแล้วก็เข้าไป แล้วก็ได้ ให้มันพอดีกับฟันเรานะคะทุกคนนี่นะก็ไม่แนะนำนะคะให้ใช้แบบลิ้นดันเข้าไปหรือว่าแบบอะไรต่างๆนะคะเพราะยูรู้สึกว่ามันจะทำให้รีเทนเนอร์ของเราหลวมอันนี้นะอันนี้ข้างล่างนะคะยูก็จะหังเนี้ย กดแล้วก็ กดข้างในทีนึงนะคะ นี่ แต่ว่ายิวว่าไม่เคยใช้ลิ้นดันเลยนะทุกคนแบบดันเล่นนะ เพราะว่ายิวกลัวฟันล้ม กลัวมากทุกคนกลัวการฟันล้มมากๆ เพราะว่าเราอ่ะเป็นคนฟันไม่สวยใช่ป่ะ แล้วถ้าฟันล้มมาคือเศร้าเลยนะ ยิวอ่ะรู้สึกว่ายิวดีใจมากที่ยิวได้ดัดฟันนะคะ จัดฟัน <laughs> ยิวดีใจนะคะที่ยิวได้จัดฟันเพราะรู้สึกว่ามั่นใจขึ้นกล้าพูดกับกล้องมากขึ้นนะคะ แล้วก็มันช่วยเสริมบุคลิกเราด้วยนะคะ ก็ นั่นแหละ <laughs> ก็ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถถามลงมาข้างล่างได้เลย วันนี้ก็ list มาแบบหอมปากหอมคอนะคะ ทุกคนก็ไม่ได้เจอกันนานเนาะ ก็สวัสดีนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปถัดไปนะคะ สัญญาว่าจะทำออกมาเรื่อยๆนะทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ แล้วก็ติดตามยูไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ใครชอบยูนะคะ หรือชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ยูนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ใครอยากให้ยูทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างเลยนะคะ เดี๋ยวยูจะไปตอบทุกเมนต์เลยนะคะ แล้วก็จะพยายามไปทำตามให้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย